ครับสวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ นี่นะครับฟังเสียงครับ เสียงเพราะมากเลยนะครับตัวนี้ใสกิ้งนะครับ นี่นะครับดูรูปครับ นี่นะครับ สวยงามครับ นะครับมาดูผลงานกันดีกว่าครับ อันนี้เดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เทสงานก่อนนะครับนี่นะครับ คู่สูง11ไม่ตายต่ำไปทุกหน้าดูผลงานดีกว่าครับ4 5 6สูงครับ ตัวนี้ชัวร์ครับ คู่4ครับ จะมีต่ำมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าสูงทุกตาเขาจับทางเราได้แน่นอนครับ คู่6 3สูงครับ นี่นะครับจะมีต่ำมาบ้างครับ4 5 6สูงครับ เห็นไหมครับ สูงสูงสูงตลอดแล้วก็ไม่ต่ำนะครับ แล้วก็จะไปทุกหน้านะครับสังเกตถึงต่ำบางทีต่ำเป็นคู่นะครับ3 4 5นะครับสูงครับบางคนก็ชอบแบบนี้ครับหน้ากลางนะครับ คู่6 5สูงครับ สำหรับคนที่ชอบสูงสูงชอบเป็นคู่แล้วก็ชอบมี11บ้างนะครับ ตอง6ครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะโอเคมากเลยนะครับ นี่ครับมีต่ำมาบ้างครับ จะไม่ใช่แบบว่าสูงทุกตาอย่างนี้อันนี้เขาจับทางได้แน่นอนครับ คู่5ครับสูงครับ คู่สูง11ไม่ไต่ต่ำไปทุกหน้านะครับตัวนี้ ไปครับ4 5 6สูงนะครับ นี่นะครับจะมีต่ำมาบ้างครับป้องกันการจับทางได้เดี๋ยวผมจะเขย่าหน้าลายให้ดูบ้าง คู่5นี่ครับคู่5นะครับสูงครับ5 4 2 11นะครับ คู่5 3สูงนะครับคู่สูง11ไม่ไต่ต่ำนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับจะเป็นชุดนี้นะครับ คู่สูง11ไม่ไต่ต่ำไปทุกหน้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งหน้า4ให้นะครับ คู่6สูงครับ คู่2นะครับ คู่3นะครับ สูงครับ คู่สูง11ไม่ตายต่ำไปทุกหน้านะครับตัวนี้ไปทุกหน้าจริงๆนะครับ เนี่ยครับจะมีต่ำมาบ้างไม่ใช่ว่าสูงสูงสูงตลอดอันนั้น ไม่ได้นะครับก็จับทางได้นะครับอันนี้ทำมาอย่างนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ และกล้าพูดด้วยครับอันนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ3 4 5นะครับ นี่นะครับมีต่ำมาบ้างครับ สูงครับต่อไปหน้าลายครับ คู่5ครับ11นะครับ คู่เอี่ยวครับ คู่5ครับสูงครับ นะครับมีต่ำมาบ้างนะครับ11นะครับ คู่6สูงครับ5 5เอี่ยว11นะครับโอเคนะครับ นี่นะครับคู่สูง11ไม่ตายต่ำไปทุกหน้าตัวนี้นะครับ ถ้าท่านอื่นสนใจก็โทรนะครับ 098-984-1961 นะครับ ID Line @JHT8808G นะครับนี่นะครับตามนี้นะครับตัวนี้ ฝา ใช้ฝาสีธรรมดานะครับสวยงามครับ นี่นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ ลูกตัวนี้คือแม่เหล็กไม่ติดนะครับแม่เหล็กไม่ติดนะครับนี่นะครับ ฝาสวยงามครับ250จานไป150ครับ จานปกติไม่มีอะไรนะครับ โอเคตัวนี้ก็ลูกค้ารอรับของนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นลูกค้าประจำนะครับสั่งมาแบบปลายทางนะเดี๋ยวจะส่งให้นะครับก็ ตัวนี้ถ้าท่านอื่นสนใจก็เนี่ยครับ 098-984-1961 คู่สูง11ไม่ตายต่ำนะครับตัวนี้งานโอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ครับ